วันวาเลนไทน์
สวัสดีครับ แฟนเพจเมธาเจ็ดสีทุกท่านนะครับและท่านสมาชิกมวยหูเมธาและท่านสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับวันนี้ผมเมธาก็เกาะติดขอบตาชั่งนะครับศึกเจ้ามวยไทยช่องสามนะครับ วันนี้ก็มาหาข้อมูลดีๆให้ท่านสมาชิกนะครับ มวยหูเมธานะครับและท่านสมาชิกระบบรายปีรายเดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านของน้องทั้งมวยช่างนะครับ เพชรตาเสือ
เพชรตาเสือ
สอวังเสือนะครับเจอกับทางเพชรแสนคมสอสมหมายคู่สองศึกเจ้ามวยไทย
เป็นไงลูก ถ้าไปนาน
วันเสาร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
อาลงมาอากาศ
ครับ
เห็นไหม
เพชรตาเสือนะครับสอวังเสือชั่งน้ำหนักผ่านแล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ ส่วนคู่ต่อสู้นะครับยังไม่ผ่านนะครับเพชรแสนคมนะครับ คู่ต่อสู้นี่ลดปอนด์กว่านะครับวันนี้ผมเมธาก็เกาะติดขอบตาชั่งที่เวทีมวยช่องสามศึกเจ้ามวยไทยกับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ วันนี้มีข้อมูลดีๆ รอท่านสมาชิกในสายขอบคุณท่านสมาชิกใหม่เก้าท่าน นะครับและท่านสมาชิกเก่าที่อยู่เคียงข้างผมมวยหูเมธาด้วยดีตลอดมานะครับข้อมูลข่าวสารสำคัญสำคัญนั้นต้องขอขอบคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีก็คือกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดด้วยนะครับ หลายๆท่านที่ต้องการนะครับจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้นะครับสมัครแล้วได้เข้ากลุ่มหลายเสียงมวยได้เข้ากลุ่มหลายราคามวยได้เข้ากลุ่มข้อมูลมวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลเมื่อคืนนี้กินเต็มกินอิ่มนะฟุตบอลนะครับทั้งมวยทั้งฟุตบอลเมื่อคืนนี้กินเต็มกินอิ่มนะครับผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับทั้งมวยตู้และฟุตบอลเมื่อคืนนี้ฟุตบอลนี่ ส่วนตัวผมนี่ก็จิ้มไปสามกำปั้นนะครับเมื่อคืนนี้อิ่มเลย
เอาขึ้นเลยลูก
อ่ะขึ้นชั่งน้ำหนักนะครับ น้องนักมวยกำลังขึ้นชั่งน้ำหนักนะครับอีกคนหนึ่ง วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับกุมภาพันธ์
ขึ้นไป ปอหนึ่ง
ครับ
ไปเลย
ยังลดน้ำหนักนะครับยังลดน้ำหนักไม่ลงนะครับอีกปอนด์หนึ่ง วันนี้ผมเมธาก็อยู่ที่ช่องสามนะครับอยู่ที่ช่องสาม วันนี้มีข้อมูลดีๆให้ท่านสมาชิกนะครับในสายนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามวยไทยเจ็ดสีนะครับสี่คู่วินกินเต็มกินอิ่มเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ช่องสามนะครับ วันนี้มีข้อมูลให้เหมือนเดิมส่วนพรุ่งนี้ตีสี่เจอกันช่องเจ็ดสีมีข้อมูลดีๆให้ท่านสมาชิกเหมือนเดิมนะครับ รู้ข่าวรู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งรู้ข่าวรู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับ ดูก่อนเห็นก่อนดูก่อนเห็นก่อนนะครับกินก่อนไม่ต้องรอใครดูก่อนเห็นก่อนกินก่อนไม่ต้องรอใครนะครับเดี๋ยวในด้านของวันนี้และวันพรุ่งนี้มีข้อมูลท่านสมาชิกรอข้อมูลดีๆในสายนะครับ ในด้านของวันนี้ก็ขอ จบการนะครับไลฟ์สดนะครับในด้านของ บรรยากาศนะครับที่เวทีมวยช่องสามแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ช่องเจ็ดสีนะครับ อ่ะประมาณนี้ก่อนนะครับกับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับ กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและอย่าลืมนะครับหลายๆท่านที่จะมาเข้ากลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดก็สมัครเข้ามาได้ครับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่าง ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับหรือ ทักแชทมาหาผมเมธาส่งข้อความมาหาผมเมธานะครับสมัครแล้วได้เข้ากลุ่มมวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลนะครับเลือกเอาว่าจะเข้ากลุ่มอะไรโดยเฉพาะทั้งของข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตก่อนใครรู้ก่อนใครดูได้ในกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดที่เดียวเท่านั้นผมเมธาการันตีอ่ะวันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ